ก็ใกล้สงกรานต์แล้วครับ ปีใหม่ไทยนะครับ ก็ขอสวัสดีปีใหม่สำหรับทุกๆท่านนะครับ ก็ขอให้ทุกคนมีสุขภาพที่ดีแข็งแรงนะครับ และใครที่ยังไม่มีของฝากไปให้ผู้หลักผู้ใหญ่หรือให้กับตัวเองก็ตามนะครับ ก็นึกถึงดร.G คอลลาเจนด้วยนะครับ ตอนนี้มีโปรนะครับ ซื้อ 2 แถม 2 ปกติ 990 บาทนะครับ กระป๋องเดียวนะครับ 990 อันนี้รับไปถึง 4 กระป๋องด้วยกันในราคาเพียง 1,190 บาทเท่านั้นนะครับ คิดถึงคอลลาเจนคิดถึงดร.G นะครับ ส่งฟรีแล้วก็เก็บเงินปลายทางด้วยครับ